จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรม Kick Off เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุขขับเคลื่อนกิจกรรมต่อยอดและขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริด้านการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่บริเวณต้นคลองส่งน้ำชลประทานหมู่ 4 ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข ขับเคลื่อนกิจกรรมต่อยอดและขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และนำกล่าวประกาศเจตนารมณ์วันดินโลก โดยมีพระครูสมุบุญชู โชติวโร เจ้าอาวาสวัดสิงห์ทอง พระครูวินัยทรคงเดช ปยุตโต เจ้าอาวาสวัดโพรหัส พร้อมด้วยนางบัณฑิตหมื่นพรหม พัฒนาการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น คณะครูนักเรียนสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชน ตำบลบางขันหมากเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อส่งเสริมและต่อยอดการน้อมนำแนวพระราชดำริ สู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิกิจกรรมครัวเรือนปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพรและไม้ผล 10-30 ชนิด การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การเลี้ยงสัตว์ประมง การจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า การขยายผลผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทาน ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์ 1 และการส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ในการสร้างทักษะวิถีชีวิตใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็นในแหล่งเรียนรู้ อาทิศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนและศาสนสถานตามหลักบวร